สวัสดีครับชาว Valorant Thailand ทุกท่าน คลิปนี้จะเป็นคลิปรวมจุดตำแหน่งการขว้าง Molly หรือสกิล Fragment ของ Agent Kay/O ในช่วง Post Plant ของทุกแผนที่ในเกม Valorant ตอนนี้ครับเพื่อใครไม่รู้ว่า Molly ในช่วง Post Plant คืออะไรนะครับ เอาแบบสั้นๆเลย คือการหลังจากที่เราวาง spike เสร็จแล้วเนี่ย เราจะรอขว้าง Molly จากระยะไกล ให้มันย้อยไปลงในตำแหน่งที่วาง spike แบบเป๊ะๆเลย นั่นก็เพื่อชะลอการกู้ spike ของฝ่ายศัตรูครับ ซึ่งหลักการเหล่านี้ครับก็ถูกพิสูจน์แล้วว่ามันมีประสิทธิภาพสูงมากในการแข่งขันระดับโลกที่ผ่านๆมา และนอกจาก Post Plant เนี่ย ผมจะแถมการขว้างป้องกัน Pre Plant ในบางจุดให้อีกด้วย คลิปนี้ผมจะไม่พูดน้ำเยอะนะครับ เพราะมันเป็นคลิปที่เพื่อนๆต้องมาเปิดดูซ้ำๆหลายครั้งทั้งตอนซ้อมและตอนเล่นจริง เอาเป็นว่าผมจะแยก time stamp ไว้ให้ด้านล่างในแต่ละแผนที่ให้เรียบร้อยเลยนะ ใครที่มาดูซ้ำและอยากดู map ไหน ก็สามารถกดตามแถบด้านล่างได้เลย โอเคครับ ก่อนอื่นผมขอฝากเพื่อนๆจิ้มกด Subscribe ด้านล่าง แล้วเราไปลุยกัน คิดจะเติมเกม Valorant กันอยู่ใช่ไหม ต้องนี่เลย Get Money ร้านบริการเติมเกม Valorant ที่ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ากว่า สองหมื่น ราย ด้วยบริการเติมเกมที่ถูกกว่าเติมเอง รวดเร็วและปลอดภัยเหนือใคร นอกจากนั้นยังมีบริการเติมเกม Genshin Impact และเกมอื่นๆอีกมากมายอีกด้วย ได้ยินแบบนี้แล้วเติมเงินครั้งต่อไปต้องไปที่ร้าน Get Money กันแล้วแหละ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย โอเค ก่อนจะเริ่มไปขว้างนะครับ มีทั้งหมด สาม เรื่องที่เราต้องรู้เกี่ยวกับ mechanic ของสกิล Fragment ที่มันค่อนข้างจะต่างจากสกิล Molly อื่นๆในเกม Valorant ครับ ข้อที่ หนึ่ง สกิล Fragment จะทำ damage เป็นจำนวนครั้ง และความรุนแรงของ damage เนี่ยจะขึ้นอยู่กับระยะจากศูนย์กลางของสกิล ยิ่งตัวละครอยู่ใกล้ศูนย์กลางมากเท่าไหร่ จะยิ่งรุนแรงมากเท่านั้น ถ้ายิ่งไกลเนี่ยก็จะยิ่งเบานะครับ นั่นหมายความว่าการใช้สกิล Fragment ใน Post Plant เราควรจะขว้างให้ลงตรงกลางเป๊ะๆในตำแหน่งที่วาง spike เลย ซึ่งตรงนี้เราต้องวางแผนให้เป๊ะตั้งแต่ตอนเลือกจุดวาง spike เลยครับ สอง สกิล Fragment จะสามารถทำ damage จากทั้งด้านบนและด้านล่างของพื้นผิวเลยครับ เพื่อนๆจะเห็นออร่ากลมๆของสกิลนี้ที่ครอบคลุมไปค่อนข้างกว้าง มันจะทำให้เราจ่ายสกิลได้ง่ายขึ้นในหลายๆตำแหน่ง และ สาม ตำแหน่งการขว้างสกิล Fragment ของ Kay/O ครับ จะเป็นตำแหน่งเดียวกันกับสกิล Alien Swarm ของ Killjoy แบบเป๊ะๆเลยครับ ก็คือว่าถ้าดูคลิปนี้คลิปเดียวเนี่ยก็สามารถเอาไปใช้กับ agent ได้ทั้ง สอง ตัวเลย ทั้ง Kay/O และ Killjoy โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆเข้าใจ mechanic ของสกิลทั้งหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปไล่ดูตำแหน่งการขว้าง Molly Post Plant ของแต่ละแผนที่กัน มากันที่แผนที่แรกนะครับ Ascent เริ่มกันที่จุด A กันเลย ก่อนอื่นให้เราวิ่งมาที่กล่องเขียวตรงนี้ครับ วิ่งไปให้ชิดเลยนะ และหันหน้ามองขึ้นไปบนฟ้า เล็งไปที่มุมแหลมๆตรงนี้ และลากเส้นครับไปที่มุมแหลมของก้อนเมฆ เราจะวางเป้าตรงจุดกึ่งกลางระหว่างสองจุดนี้ แล้วก็ขว้างออกไปปิ้ว มันจะลอยมาลงตรงหน้า generator แบบเป๊ะๆเลย ทีนี้ครับมันจะมีอีกตัวเลือกหนึ่ง ก็วิ่งมาที่เดิมนี่แหละเอาหัวจุ่มเข้าไป หันหน้าขึ้นฟ้า เปลี่ยนไปเล็งมุมแหลมตรงนี้แทนครับ ลากเส้นตรงขึ้นไปที่เมฆ และเล็งจุดตรงกลางเหมือนเดิม ตามภาพเลยนะครับ แล้วก็ขว้างไป ฟิวมันจะมาลงตรงกล่องเขียวตรงนี้พอดีเลย ง่ายๆใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราเป็นฝ่ายป้องกันครับ เขาจะเรียกกันว่า pre plant คือการไล่ให้ศัตรูออกจากตำแหน่งวาง spike ถ้าเราอยากจะไล่ตรง generator นะครับ ให้วิ่งขึ้นมาตรงบันได Heaven แล้วหันหน้าเข้ากำแพงตรงนี้ มองขึ้นฟ้า เล็งไปที่มุมหลังคา ลากเป้าออกมานิดนึง แล้วก็ขว้างออกไป มันจะมาลงตรงจุดนี้เลย และถ้าอยากให้ลงจุดกองเขียว มายืนที่เดิมเลยครับ แล้วเปลี่ยนไปเล็งตรงปลายเมฆตรงนี้แทน ขว้างออกไป เรียบร้อย ลงกล่องเขียว ชิล โอเค ต่อไปเรามาดูจุด B Map Ascent กันบ้าง เข้ามาใน B Main ครับ มายืนตรงกำแพงนี้ ให้เราเล็งไปที่ตรงกลางของซี่กรงหน้าต่าง แล้วก็กดขว้างออกไป มันจะลอยมาลงด้านหลังกล่องเขียว ที่เป็นมุมวาง spike ยอดฮิตอยู่แล้ว ส่วนถ้าเราเป็นฝ่ายป้องกัน ให้เรามายืนตรงรูปปั้นสิงโตตรงนี้ครับ ค่อยๆ ขยับมองให้มุมเหลือเท่านี้ แล้วเล็งไปที่ขีดสีดำๆ ตรงนี้ครับเราต้องกดวิ่งและกดขว้างออกไป Molly มันก็จะลอยมาลงตรงนี้ทำให้ไล่ศัตรูออกจากจุดวางได้อย่างดีเลย ต่อไปเรามาถึงแผนที่ Breeze เริ่มจากจุด A กันก่อนนะครับ มายืนตรงเสาสีดำ ตรงนี้เนี่ยจะพิเศษหน่อย เพราะว่าผมจะใช้มุมแหลมในแถบสกิลเล็งนะครับ ดูตรงวงกลมสีแดงที่ผมวงไว้ให้ได้เลย เอามุมแหลมตรงนี้เล็งทาบวางไว้ด้านขวาของท่อนไม้อันกลางแบบนี้ และอย่าลืมกดกระโดดแล้วขว้าง มันจะลอยมาลงหลังพีระมิดด้านขวามือเรียบร้อย มาดูจุด B กันบ้าง จุดเนี้ย setup ไกลผมชอบมาก มายืนตรงแผ่นไม้นี้ครับ มองขึ้นไปบนฟ้า ลากเส้นจากมุมหลังคาตรงนี้ครับ เข้าหากำแพงแบบให้ชิดๆเลยนะ เอาเป้าทาบไปเลย แล้วก็กดกระโดดขว้าง มันจะลอยมาลงมุมนี้เรียบร้อย แผนที่ต่อไป Map Bind เริ่มที่จุด A Post Plant นะครับ วิ่งออกมาตรงหน้าประตูวาร์ปด้านหลัง ยืนตรงกล่องไม้ ให้เราเล็งขึ้นไปตรงปลายก้านจานดาวเทียม และกดขว้างได้เลย อันนี้เนี่ยมันจะลอยมาลงตรงกล่องเขียวปาง่ายมาก และอีกมุมหนึ่งครับ ให้เรามายืนตรงกล่องนี้ เล็งไปที่ปลายใบไม้แบบเป๊ะๆ แล้วกดขว้างออกไป มันจะลอยมาลงตรงข้างรถมุมวางยอดฮิตตรงนี้เลย easy โอเค ต่อไปเรามาดูจุด B กันบ้าง ออกมายืนตรงมุมจุด B long ครับ เล็งขึ้นไปที่มุมหลังคา และลากขึ้นนิดนึง แล้วก็กระโดดขว้าง มันจะลอยมาลงมุมนี้เป๊ะๆ easy easy แต่ถ้าเราถอยไปอีกจุดหนึ่งครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าประตูวาร์ปให้ยืนชิดเข้ามุมเหมือนเดิม ตรงนี้ให้เราเล็งผ่านจุดแหลมตรงแถบสกิลด้านล่างนะครับ เล็งตรงปลายสังกะสีอันนี้ เอาให้ตรงๆนะ แล้วกดขว้างได้เลย มันจะไปลงที่จุดเดียวกัน มาที่แผนที่ต่อไป Heaven ครับ เริ่มที่จุด A กันก่อน มายืนชิดกระสอบทรายตรงนี้ เล็งไปที่ด้านล่างของหลังคามุมนี้ครับ ลากเมาส์ลงมานิดนึง และกดขว้างได้เลย มันเป็นจุดที่ easy easy อีกจุดหนึ่งครับ ถ้าเป็น pre plant การป้องกันเนี่ย ให้เรามายืนถังไม้ตรงนี้ครับ เล็งไปที่สายไฟ เบี่ยงไปทางขวาเล็กน้อย แล้วลากเมาส์ขึ้นไปจนถึงตรงกลาง ระหว่างช่องของหลังคาด้านขวามือ ตามเส้นนี้เลยนะ แล้วก็กดขว้างได้เลย สบาย มาลุยต่อที่จุด C Post Plant ครับ เดินมาที่มุมสุดตรงนี้เลยนะ เล็งขึ้นฟ้าไปที่ภูเขา ให้ snap เป้าเนี่ยไปที่กลางช่องนี้ แล้วกดขว้างได้เลย ตรงนี้เนี่ยจำง่ายมาก ถ้าเป็นการป้องกัน Pre Plant ครับ ให้มายืนตรงจุดทางออกจุด B นี้ ลากเมาส์จากซี่หลังคาตรงนี้ ออกไปทางซ้ายนิดนึง กะความรู้สึกให้ได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ขว้างได้เลย ลอยไปกันจุด C ได้สบายบรือ ต่อไปคือแผนที่ Icebox มาเริ่มกันที่จุด A กันเหมือนเดิม Post Plant ของจุดนี้ครับ ให้วิ่งมายืนที่มุมตรงนี้ เล็งไปที่ขอบหลอดไฟ เลื่อนไปให้ตรงกับเส้นบนเพดานนิดนึง พอตรงแล้วก็ขว้างได้เลย นิ่มๆไปครับจุดนี้ และถ้าเป็นการป้องกันครับ ให้เรามายืนตรงบันไดด้านหลัง เล็งตรงกลางประตูนะครับ และทาบเป้าลงไปที่พื้น แล้วกดวิ่งแล้วก็ขว้างครับ จะไปลงที่จุดเดียวกันเลย มาต่อที่จุด B วิ่งมาชิดกล่องนี้ครับ เล็งเมาส์ไป snap ขอบมุมตรงนี้ และลากเมาส์ออกทางซ้าย ให้มันเลยแท่งเหล็กดำๆมานิดนึง แล้วกดขว้างได้เลย ตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างแปลกๆ ต้องฝึกขว้างบ่อยๆนะครับถึงจะแม่น แต่สุดท้ายถ้าชินแล้วมันก็ง่ายครับ สบายมาก และถ้าเป็นการป้องกันเนี่ยก็วิ่งเอาหัวจุ่มขอบตรงนี้ เล็งไปที่ขอบของเครน ลากเมาส์ขึ้นนิดนึง และกดขว้างได้เลย การ pre-plant เนี่ยไม่ต้องแม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ขอแค่ไล่ที่ระยะกว้างได้ก็พอ มุมเนี้ยคือดีเลย และสุดท้ายครับแผนที่ Split เริ่มกันที่จุด A Post Plant ให้เรากระโดดขึ้นทางต้นไม้ตรงนี้ปุ๊บ เล็งไปที่ตรงเส้นแสงๆนี้ครับ เป็นอีกครั้งที่เราต้องเล็งจากแถบสกิล ให้ลูกศรที่มันชี้ๆเนี่ยลากระดับสูงให้ไปทาบกับซี่เหล็ก ถ้าทาบปุ๊บก็คือโอเคและขว้างโลด จุดนี้เนี่ยมันจะไปลงตรงหลังบิลบอร์ดนะครับ แต่มันจะมีอีกจุดหนึ่งให้ใช้ลูกศรในแถบสกิลเล็งเหมือนเดิม เล็งไปให้ตรงขอบของหลอดไฟดวงกลาง แล้วขว้างได้เลย มันจะลอยมาลงอีกหนึ่งจุดวางยอดฮิตครับ พอเข้าใจแล้วก็ง่ายทุกจุดเลยใช่ไหม โอเคมาต่อกันที่จุด B Post Plant ครับ จุดแรกวิ่งไปยืนชนกล่อง ให้เล็งเข้าไประหว่างที่ช่องหลังคาสองอันนี้ครับ แล้วก็ขว้างได้เลย มันจะไปลงหลังกล่องสูง และอีกหนึ่งจุดวางยอดฮิตตรงกล่องเตี้ยนะครับ ผมชอบขว้างจากหลังกล่องตรงนี้ไปเลย ง่ายๆคือเล็งตรงท่อครับ กดวิ่งแล้วก็กดขว้าง มันจะชิ่งผนังไปลงคลุมจุดนี้ทั้งหมดเลย แต่ตรงนี้ต้องระวังหัวแตกนิดนึง เพราะมันค่อนข้างโล่ง แต่มันก็เป็นจุดที่ simple simple ง่ายๆครับ KAY/O มันหยิบปืนเร็วอยู่แล้ว รีบขว้างและพร้อมลุยต่อได้เลย ส่วนการป้องกันครับ เราต้องขึ้นไปข้างบน ตรงทางเดินข้างบนนี้ครับ ให้เล็งไปที่ไฟสีส้มตรงนี้ ลากทะแยงออกมาทางซ้าย กดวิ่งและกดขว้างครับ จุดนี้จะไปลงตรงกล่องเตี้ย แต่ถ้าเราเลือกเล็งไปที่เชือกสีเหลืองครับ ตรงนี้มันจะไปลงตรงที่กล่องสูง เท่านี้ก็ครอบคลุมทั้งหมดในจุด B แล้ว easy easy ไปเลย โอเคครับ คลิปนี้สกิล Molly Fragment ของ KAY/O ครบทุกจุดแล้ว ให้เพื่อนๆเปิดและฝึกทำตามบ่อยๆ เวลากดแมตช์เจอแผนที่ไหนเนี่ย เราก็เปิดคลิปกลับมาย้อนดูแป๊บหนึ่งก่อนเริ่มเกม และทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆ สุดท้ายมันจะจำได้เป็นอัตโนมัติไปเลยครับ ที่นี่ผมอยากจะถามว่าเพื่อนๆชอบคลิปบอกจุดรายละเอียดแบบนี้กันหรือเปล่า ถ้าชอบกันเนี่ยผมจะได้ทยอยทำ Molly ของทุกตัวเลย คอมเมนต์กันไว้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมไปตามอ่านให้เรียบเลยสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณร้าน Get Money ร้านบริการเติมเกม Valorant ที่ราคาถูกและดีที่สุดในเมืองไทย และถ้าเพื่อนๆอยากสนับสนุน Rednight สามารถกดสมัครด้านล่าง รับดาบสุดเท่ และจอย Discord เข้ามาพูดคุยกันได้เลย เอาละครับเกมเมอร์ Good luck have fun แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ